นักหวดฝาแฝดกับโจทย์ที่กรรมการต้องลุ้นตัวโกง
สีมันช่างบ่งบอกเหลือเกินว่า
ไม่หรอก
เหมาะกับผู้หญิงอ่ะ
เออ
ไม่เหมาะ
มันชมพูไง
เอาละครับได้ เวลายิงครับ
และอาวุธลับที่มาพร้อมกับเพลง 400 ล้านวิว
มาเมื่อจะเบื่อจะคิดงอได้กอดเสาเทียงแนมไปกองเพียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาว
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชาวมันดานาโศกชื่อเล่นชื่ออัญชันค่ะมาจากมุกดาหารค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายคงกระพันธ์นาสุขชื่อเล่นเอเชียครับ
เอเชียกับอัญชันเป็นพี่น้องกันเหรอคะ
ใช่ครับ
ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะ
ผมเป็นพี่ครับ
อายุเท่าไหร่นะลูก
13 ปีครับ
แล้วน้องอายุเท่าไหร่คะ
13 ปีค่ะ
ก็แสดงว่าเป็นแฝดคนละฝาอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ครับ
แล้วนิสัยเหมือนกันไหมอยากรู้มีอะไรคล้ายกันบ้างนอกจากเราเกิดพร้อมกันแล้วเนี่ย ไม่มีนะคะ
ไม่มี
นิสัยอะ ถ้าเอเชียจะพูดถึงอัญชันอัญชันเป็นคนแบบไหน
เป็นคนตื่นสายครับ
ไม่ใช่เอากิจวัตร เอาลักษณะนิสัย
สนุกสนานร่าเริง จริงจังอย่างนี้
ไม่ใช่กิจวัตรประจำวัน
ประจานซะหัวหมุนเลยเมื่อกี้แบบหัน
ซึ่งอัญชันคงไม่ได้ตื่นสายแล้วลูกนะ
เป็นคน
สายไหมอัญชันสายจริงไหม
ไม่จริงค่ะ
มันก็จริงอะนะมันก็ว่าไม่ได้ใช่ไหมคะเอาจริงๆเอางี้ ถ้าให้พูดถึงพี่เราอะนะข้อดีเขาคืออะไรข้อดีเขาคืออะไร
ชอบแบ่งปันค่ะ
ชอบแปรงฟัน
แบ่งปัน นี่ก็ตื่นเร็วมาแปรงฟันนี่เองใช่ไหมหูเราเนี่ยแล้วน้องเราล่ะถ้าพูดถึงข้อดีของอัญชันนี่ข้อดีเขาคืออะไรคะ
อารมณ์ดีครับ
อารมณ์ดี
อารมณ์ดี
วันนี้มาเนี่ยสองคนอยู่ในชุดกีฬา เป็นกีฬาอะไรลูกที่หนูเล่นกัน
เซปักตะกร้อครับ
เซปักตะกร้อ
แล้วเราไปเล่นกับเขาด้วยเหรอลูกอัญชัน
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วพวกหนูไปเริ่มเล่นได้ไงลูก
เล่นเห็นพ่อเล่นค่ะก็เลยเล่นตาม
คุณพ่อเป็นนักกีฬาตะกร้อเหรอคะ
ไม่ค่ะคุณพ่อชอบเล่นค่ะ
ชอบเล่นเฉยๆเราก็เลยไปเล่นกับเขาด้วย
ครับ
เริ่มพร้อมกันไหมหรือว่าใครเริ่มก่อนมีไหมลูก
น้องเริ่มก่อนครับ
เอา เป็นอัญชันไปเริ่มก่อนอีก
ตำแหน่งที่เล่นตำแหน่งอะไรลูกเอเชียเล่นตำแหน่งอะไรอัญชันเล่นตำแหน่งอะไร
ตัวฟาดครับ
ตัวฟาด
ตัวฟาดเหมือนกันครับ
ตัวฟาดอ๋อตัวฟาดเหมือนกัน
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นนักตะกร้อทีมชาติครับ
เหมือนกันไหม
อยากติดทีมชาติค่ะ
นี่แหละสิ่งที่ทุกคนเมื่อกี้พูดออกมาปุ๊บแล้วพูดว่านี่คือแฝด
เหมือนกัน เอาล่ะแล้ววันนี้มาความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
อยากได้รองเท้าวิ่งครับ
แล้วหนูแล้วลูก เหมือนกันไหม
เหมือนกันค่ะ
ไหนบอกไม่มีอะไรเหมือนกันเลยเหมือนกันเยอะแยะ <laughs> วันนี้พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
เชิญครับ
เอเชียอัญชันสวัสดีลูก นี่คือฝาแฝด ชายหญิงผมเข้าใจว่าคู่แรกนะในรายการซูเปอร์เทนนะครับคู่แรกนะเอเชียอัญชันลูกเดี๋ยวเราเข้าเกม
ครับ
โจทย์ท้าทายความสามารถของเขากับกีฬาเซปักตะกร้อแล้วดัดแปลงเล็กน้อยครับเป็นเกมที่สนุกสนานสไตล์งานวัดบวกเซปักตะกร้อ
ดีดี
ทีมงานครับอุปกรณ์มาครับ ทางนี้ลูกมา นี่เกมใหม่ครับ
โอ้โห
ไม่นะ
สีมันช่างบ่งบอกเหลือเกินว่า
ไม่หรอก
เหมือนเขาจะบอกอะไรบางอย่าง
ไม่หรอก
เหมาะกับผู้หญิงอ่ะ
ไม่เหมาะ
มันชมพูไง
อัญชันลูกหนูอยู่ตรงนี้เอเชียครับเอเชียมานี่ลูก ท่านผู้การครับกติกาเป็นแบบนี้ครับเริ่มต้นเนี่ย อัญชัน จะส่งลูกให้กับเอเชียเอเชียเตะต้องลอดคานนะครับเตะโบ๊ะเล่นลอดคานครับ มาที่อัญชัน นี่ครับรับครั้งแรกนับ1นับ2แล้วก็นับ3จังหวะพอนับ3เนี่ยเมื่อมั่นใจครับก็ยิงได้เลยครับจะยิงข้ามคานหรือลอดคานก็ได้เป้าหมายคือให้โดนเป้าสี่เหลี่ยมหน้าครับ น้องมีโอกาสทำสิ่งนี้3ครั้ง ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วครับแต่ขาดคนนั่ง คืออย่างนี้
โรคติดต่อ
ผมไม่เป็นโรคอะไรผมแข็งแรง
คืออย่างนี้กติกาก็คือว่าเราเป็นแบบเสียงส่วนมาก กรรมการ3ท่านเนี่ยท่านชี้ว่าท่านอยากให้ ออกมา
โอเค
คุณ
ได้ครับ
คุณซุป คุณให้กล้าชี้แน่นะ
กล้าชี้เลย
ผลออกมาเป็นยังไงนี่จบเลยนะ
คุณยอมรับได้นะคุณยอมรับได้นะ
ในกรรมการ
คุณรับได้นะ
คุณยอมรับได้นะ
ชี้ได้เลย
คุณยอมรับได้นะ
เอาจริงนะ
พร้อมเลยครับ
คุณให้สัญญาณเลย
ขอให้ฟาร์มเฮาส์เป็นพยาน
ได้เลย
ตรงนี้นะ
ทั้งฟาร์มเฮาส์ทั้งโกแก่เป็นพยาน
โอเค
กรรมการ
คุณรับได้นะ
รับได้
โอเคครับคุณให้สัญญาณเลย
ครับ1 2ชี้ครับ ชี้กัน สองเสียงชี้ครู
นิ้วทำไมเบี้ยวเนี่ย
พวกเราครับปรบมือต้อนรับครูเงาะครับ
จริงเหรอ
โกแก่ โกแก่จงเจริญ
ครูสู้ครูสู้
ไม่อะ
โดนแล้วหน้า
พี่เบลพี่จินช่วยครูหน่อย
โอ้ยตายแล้วกูเอ้ย
ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับครูพร้อมนะครับ
ค่ะ
คิดถึงโตไหมครับ
ทำไมเราต้องวิบากเนาะบางคนมันวิบาก
โอกาส3ครั้งนะลูกโอกาส3ครั้งให้โดนเป้าหมาย ลอดคานครูสู้นะครับ
ครูมีอะไรต้องสู้ ครูสู้ไม่ได้ครูไม่มีทางสู้
ครูจะบอกอะไรกับเอเชียไหมครับ
ทีเดียวให้มันโดนๆไปเลยลูก อย่าให้ครูต้องลุ้นหลายรอบ
ตอนนี้เก่ง
โอกาสครั้งที่1นะครับ เข้าสู่ภารกิจครับ หนึ่งนะครับ สองครับ สามครับเอาละครับได้เวลายิงครับได้เวลายิงครับเวลายิงครับ ได้เวลายิงครับ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว คืออะไรลูก คืออะไร
คืออะไรอ่ะ
ไม่อยากยิงใส่ครูเงาะครับ
เตะไปโดนหัวแก่
อะไรนะ
ผมไม่อยากยิงใส่ครูเงาะครับ
ผมไม่อยากยิงใส่ครูเงาะ คืออย่างนี้ครับผมบอกว่ามีโอกาส3ครั้งโอกาสครั้งแรกครูเงาะผ่านไปแล้วพวกเราครับครูเงาะลงครับ เหลืออีก2ครั้งครับเหลือโอกาสอีก2ครั้งครับ
เดี๋ยว
ครับพาครูเงาะลง
ไม่เป็นที่คุยกันมันไม่ใช่อย่างนี้นี่
ฉันจะลงอย่างนางพญา
แล้วใช้ครูขึ้นไปทำไมเลยนะ
เสียเวลา
พี่เลือกครูคืออย่างนี้ฮะโอกาสครั้งแรกเลือกครูเงาะไปแล้วอีก2ครั้งจะเป็นใคร ให้กรรมการชี้ใหม่ แต่ห้ามชี้ครูเงาะแล้ว
ครับ
ไม่ต้อง นี่จำ
กรรมการครับผมนับ1 2 3ชี้นะครับห้ามชี้ครูเงาะ
ค่ะ
ครูเงาะชี้ใครก็ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
พร้อม 1 2ชี้ครับ เฮ้ย
ผมบอกตรงนะ
ว่า
ผมเดาเกมถูกเลยว่า
คือ
ครั้งที่3มันโดนแน่นอน ครั้งที่2ไม่โดนหรอก
คิดว่าครั้งที่2ไม่โดนนะ
ครั้งที่2อ่ะ
เชิญพี่นั่งก่อน
ครั้งที่2ไม่โดนหรอก
แล้วเป็นไปได้ไหมว่าจะโดน2โดน3
อะไรนะฮะ
มีโอกาส3ครั้งก็โดน2โดน
ไม่มีโอกาส
ไม่มีโอกาสประจำที่
เชื่ออย่างนั้น
ประจำที่ครับพี่
ไม่โดน ไม่มีโดนอยู่แล้ว
เตะใต้คานโจทย์นี้ ยากขึ้นครับโอกาสครั้งที่2ครับทีมงานครับเชิญครับ
โอ้ ทำไมอ่ะ
จะได้เวลายิงจะเปิดง่ายขึ้น
โอ้ย
เวลาส่งอะยากแต่เวลายิงอะตรงนี้เปิดทางง่ายขึ้นเพราะว่าคานไม่บัง
คุณซุป
ครับ
คุณน่ะบอกไม่หมดนะ ว่าคุณจะลดอันนี้
ผมไม่ได้บอกอะไรผมบอกโอกาสครั้งที่2
ผมเชื่อว่าครั้งที่3ลดไปถึงข้างล่าง
โอกาสครั้งที่2ครับ อัญชันส่งลูก มันจะยากขึ้นนะครับเวลาส่งเพราะมันต่ำครับ
อ๋อมันต่ำใช่ใช่
แต่เวลายิงจะง่ายครับ โอเคดีมาก ส่งใต้คานเอาละครับจังหวะนี้แหละครับทางเปิดครับเขาจะยิงเข้าจอไหมนะ
จังๆเลยนะลูกนะ
เลย
<laughs>
มันลึกมาก เมื่อกี้ตกไปลึกมากนี่กว่าจะขึ้นมาได้เนี่ยมันยาวนานมาก บอกเลยมันลึก
ผมถามนิดนึงคือว่าน้องเนี่ยมีโอกาส3 ครั้งใช่ไหมโอกาส2 ครั้งผ่านไปแล้ว
อ้าว
ครั้งที่3เนี่ยต้องเล่นต่อไหม
ต้องเล่นต่อสิคะ
ไม่ต้องแล้วสิเพราะก็ได้ไปแล้วไง
เอาให้สนุก
<laughs>
ผมเชื่อว่าข้างล่างเนี่ยอยากมีคนเห็นแหล่งน้ำบาดาลเหมือนผม
ผมเดี๋ยวผมเป็นผู้ประการ
อะไร
พี่ขึ้นมาก่อน
ข้างในลึกเลย ไอ้ป๋องลงไปตายอ่ะ
ผม
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
คือจริงๆอ่ะ
ตายขึ้นมาไม่ได้อ่ะ
โอกาส3 ครั้งแต่ว่าจริงๆน้องยิงโดนแล้วทีนี้มี2 เรื่องเรื่องแรกคือเหลือโอกาสอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ อัญชันยังไม่ได้เล่น
คือว่าตอนนี้ถ้ามันเนื้อเทปมันได้แล้วผมว่าโอเคแล้วตอนนี้
ไม่เนื้อเทปต้องถามทีมงานทีมงานเทปพอไหม พอไหม
เราไปรู้ดีกว่าทีมงาน
อันนี้เนื้อเทปไม่พอนะเรื่องเนื้อเทปนี้ไม่พอรู้แล้วข้อหนึ่งข้อสองกรรมการสองท่านชี้ว่าใครควรจะออกมาชี้ครับ อันนี้เรื่องสองนะเรื่องสามสำคัญที่เด็กเลยถ้าเด็กไม่อยากเล่นก็จบ อัญชันหนูอยากเล่นไหมลูก
อยาก
สองนี้คิดไปแล้ว
พี่เด็ก
อยากเล่น
อยาก เชิญครับพี่ครับพี่ป๋องเชิญครับ
มวลหนักด้วยน่าจะลงลึก
ตอนนี้น้องสลับตำแหน่งกันละในเรื่องภารกิจเนี่ยถือว่าผ่านไปแล้ว ผมว่าสิ่งที่เราอยากเห็นนั่นไม่ใช่แค่ความสามารถน้องแต่เราคงคิดตรงกันว่า
พูดตรงนะพอตรงนี้นะ เสียวเสียว
เข้าใจเลยใช่ไหม
เสียวมาก
โอกาสครั้งที่3
โอ้โห
คานต่ำลงอีกครับเพราะว่าเพื่อเปิดทางให้ง่ายขึ้น
เดี๋ยวมันเลื่อนลงไปอีกแล้วเหรอฮะ
ลงไปครับเพื่อเปิดทางให้ง่ายขึ้นเวลายิงเนี่ยเป้าชัดเจนมากขึ้นเอเชียส่งตะกร้อนะครับ ไปลูก หนึ่งนะครับ อัญชันส่งกลับครับต้องลอดคานนะครับสองครับ สามครับเอาแล้วครับ
แล้ว ไม่หลับตาไม่หลับตา ไปเต็มเต็ม โอ้ยเป็นยังไงบ้าง มันลึกมันลึก
มันลึกมันลึกทำไมส่งมันลึกครับ
ไอ้พี่เนี่ย
ขอเชือกหน่อยขอเชือกหน่อย พี่มันลึกจริง มันลึกจริงพี่ตุ้ม มันลึกจริง มันลึกมากมันลึกมากมันลึกมาก
มันจะเปียก
ลึกไหมล่ะ
ลึกมาก
เห็นแหล่งน้ำบาดาลไหม
ลงไปถึงสุดก้นเลยอ่ะ
เหรอ
โอ้โหขึ้นมาได้อ่ะ
มีสองเรื่องต้องสรุปนะครับ
ครับ
เรื่องแรกเด็กสองคนนี้แม่นมากครับ
ครับ
เรื่องที่สองครับพี่ป๋องเปียกไปทั้งตัวมือแกเหงื่อออก ลุ้น
ตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะ
ระวังหัวพี่
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะโอ้โห
พวกเราครับพี่ป๋องครับ เรื่องการครับนอกจากเซปักตะกร้อแล้วสองคนนี้มีอีกหนึ่งความสามารถที่เหมือนกันครับและเป็นอาวุธลับของวันนี้ทีมงานครับอุปกรณ์มาครับ
โอ้โห
เขาเล่นดนตรีด้วยครับ
เฮ้ย
ลูกอีสานขนาดแท้ครับ
ครับ
เล่นดนตรีได้ตะกร้อเนี่ย เริ่มเล่นตอนป .6
ค่ะ
สิ่งนี้เริ่มเล่นตอนอายุเท่าไหร่ปอะไรลูก
ป.4 ค่ะ
ป.4
มาก่อน
นี่มาก่อนตะกร้อนะครับ วันนี้ทั้งคู่จะมาแสดงความสามารถในการเล่นพิณ
ครับ
แล้วเรามีศิลปินด้วย ศิลปินของเรานะครับเจ้าของบทเพลงยอดวิวมากกว่า400 ล้านวิว ขอเชิญพบกับ พี่ปรีชาปัดภัยครับ
โอ้โห
สวัสดีครับพี่ปรีชาครับขอบคุณมากครับนี่เพิ่งเจอตัวจริงนะ ผมฟังเพลงเขาบ่อยมาก คือเพลง100 ล้านวิวเยอะมาก และเนี่ยเพลงนี้เยอะสุด400 ล้านวิวกอดเสาเถียง
โอ้
เดี๋ยวขึ้นหน่อยลูกขึ้นหน่อยลูก เพลงนี้แหละครับกอดเสาเถียงกอดเสาเถียงพี่ปรีชาครับฝากน้องสองคนด้วย
อ๋อได้เลยได้เลย
ฝากดูแลพี่ปรีชาด้วยลูกกอดเสาเถียงครับ
มาเลย
สิให้ไปยินดีอีหยังกำลังสิตายเจ้า บ่ได้สนเมื่อสันวันดีไปสิมีแห้งกะสร้างทอ บ่ไป ตามระเบียบเสร็จเขาจนได้ ญาติผู้ใหญ่ก็สีหน้าบ้านปานกระโดง ก็หักสิตายที่สุดท้ายยังหลุดคงมันอยู่บ่ได้อยากอายเขา น้ำตาตกลงโจกจากโบกมันจังสิพอสิขาคนจังเจ้าให้ตายไปจากใจ เกียรตินี่คักคักเบิดเราจักว่าจักให้ก็ยังบ่ไป ยังบ่ตายไปจากใจ จากเธอ โอ้ มาเมื่อยเธอเบื่อสิคิดฮอดได้กอดเสาเทียงแนมไปกองเพียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาเพราะตายยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่าคอยคิดฮอดเขา โอ้ยมันเจ็บเพราะปานสิใจขาดไปกับสายลมซาหลู่ไปคือบ่าวที่เอาคืนบ่ได้ ให้เราก็ปากสิมัดจนน้ำตาไหลห้องอื่นใส่เสียงมาเด้อ พัน เอ้ยโอ้ น้ำตาตกลงโจกจากโบกจังสิพอสิขาคนจึงเจ้าให้ตายไปจากใจ เขียนที่คักคักเบิดเหล่าจักว่าจะใครก็ยังบ่ไป ยังบ่ตายไปจากใจ จากเธอโอ้ยมาเมื่อยเธอเบื่อสิคิดหอได้กอดเสาเทียงแน่ไปกองเพียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาเพราะตายยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่าคอยคิดฮอดเขาโอ้ย มันเจ็บเพราะปานสิใจขาดไปกับสายลมซาหลู่ไปคือเป้าที่เอาคืนบ่ได้ ให้เราก็ปากสิมาจนน้ำตาไหลห้องอื่นใส่เสียงมาเด้อพัน เอ้ย มาเด้อพัน เอ้ย
กอดเสาเถียงจากพี่ปรีชาและเอเชียอัญชันครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ พี่จะรู้สึกพิเศษทุกครั้งที่มีศิลปินระดับนี้ครับมาช่วยสร้างความฝันเติมเต็มให้กับน้องๆในรายการนะครับขอบคุณปรีชามากขอบคุณปรีชามาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณน้องทั้งสองเลย
วันนี้ได้เห็นฝีมือของเด็กสองคนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ชื่นชมเลยล่ะอายุยังเล็กๆอยู่เลยก็คือมันเหมือนคิดถึงตัวเองตอนวัยยังเด็ก เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากๆที่เหลือก็คือต่อเติมด้วยพรแสวง พยายามฝึกเยอะๆลูกไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกีฬาเรื่องดนตรีก็ทั้งสองอย่างบางทีมันก็เป็น ช้อยเลือกในการสร้างอาชีพเราได้เหมือนกันทั้งสองอย่างยิ่งเก่งหลายๆอย่าง ยิ่งจะทำให้เรามีทางเลือกแล้วก็ ไปในเวที่เราชอบมันมากที่สุดแต่วันนี้ ทั้งสองคนทำได้ดีมากๆแล้วก็ฝึกเยอะๆจะได้เก่งกว่านี้อนาคตอาจจะได้ไปร้องเพลงและเล่นดนตรีด้วยกันก็ได้ <laughs>
ค่ะ
อยากจะบอกอะไรพี่ปรีชาลูกเอเชียอัญชันเชิญได้เลย
ก็ขอขอบคุณที่เป็นเกียรติมาแสดงร่วมกันค่ะ
อ๋อดีใจมากๆลูกดีใจมากๆฝึกเยอะๆครับ
ก็ขอขอบคุณครับที่มาช่วยเล่น ที่มาช่วยร้องเพลงช่วย
ครับ
ขอบคุณมากครับเขินเขาเขิน พวกเราครับศิลปินของพวกเราครับพี่ปรีชาปัดภัยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ท่านผู้การครับวันนี้เราได้รู้จักกับเอเชียและอัญชันทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครูชอบมากเลยสิ่งที่หนูทำเนี่ยตั้งแต่อันแรกเลยตะกร้อใช่ไหมจนมาถึงเล่นพิณ เห็นชัดเลยว่าหนูมีทักษะฝึกฝนกับเรื่องนี้กันมาด้วยกันจริงๆแล้วต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆที่สนับสนุนให้หนูได้ทำกิจกรรมดีๆสร้างทักษะให้กับหนูแบบนี้ทำให้หนูมีความสามารถที่หลากหลายแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับหนูในอนาคตนะคะรักษาความสามารถรักษาความน่ารักแบบนี้ของกันและกันไว้นะลูกนะขอบคุณที่มาวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านการครับความฝันทั้งคู่เหมือนกันเลยครับคืออยากได้รองเท้าวิ่งครับ
พวกเรา3คนให้
ผ่าน
ครับ
เอเชียอัญชันลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความน่ารักของแฝดคู่นี้ทั้งเอเชียและอัญชันรวมถึงทักษะความสามารถทั้งดนตรีทั้งตะกร้อให้พี่ๆโกแก่ทราบพี่ๆเขาชื่นชมใน น้องทั้งสองคนมากนะลูกแล้วเขารู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่จะทำให้เอเชียและอัญชันเกิดรอยยิ้ม พี่ๆโกแก่ให้รายการเตรียมสิ่งนี้ให้เอเชียและอัญชันลูก ก่อนอื่นทั้งคู่หันหลังลูกเดินไปข้างหน้า49ลูกพี่ทีมงานครับ ขอความฝันให้เอเชียและอัญชันจากพี่ๆโกแก่ครับ สวยเนาะ นี่คือสำหรับวิ่งเลยครับ เอเชียอัญชันลูกเอามือลงก่อนครับ แล้วก็หันมามองได้ละครับ นี่ครับ มาดูใกล้ๆลูกใช่ที่เราอยากได้ไหมลูก นี่คือรองเท้าวิ่งครับเหมาะมากที่จะใช้ในการออกกำลังกายวิ่งเพื่อรักษาความฟิตความสมบูรณ์ของนักกีฬาแล้วก็นักดนตรีนะครับไม่ใช่แค่รองเท้า2คู่นี้นะลูกพี่ๆโกแก่เขามีทุนการศึกษาให้ลูกด้วยรวมวันนี้นะครับมอบให้ลูกจากผลิตภัณฑ์โกแก่มันทุกเม็ด 20,000 บาทครับ และที่เด็ดอยู่ตรงนี้ลูกโอ้ยนี่ โอ้โหเต็มๆครับนี่คือผลิตภัณฑ์โกแก่ช็อกโกบอลลูกช็อกโกแลตเคลือบถั่วลิสงอร่อยไม่ซ้ำใครครับหวานกรอบมันทุกเม็ดให้เอเชียและอัญชันนำไปแบ่งปันกับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรีหรือเพื่อนๆที่ซ้อมตะกร้อด้วยกันนะลูกมอบให้ลูกทั้งหมดนี้เลยนะลูกจากผลิตภัณฑ์โกแก่มันทุกเม็ดครับ และมีสิ่งหนึ่งพิเศษมากที่ Super10 ตั้งใจอยากจะมอบให้ลูกสองคนครับ นี่คือเหรียญของ Super10 นะครับ เราทำขึ้นมาเพื่อมอบให้กับฝาแฝดสองคนครับที่มีความรักเหมือนกัน เขารักในกีฬาตะกร้อ แล้วเขาก็รักในดนตรี เขารักในเสียงพิณนะครับ พี่น้องสองคนนี้มาแสดงความสามารถและผ่านโจทย์ยากๆของ Super10 เหรียญนี้บอกว่าสองคนนี้จะมีอนาคตที่สดใส และเราจะภูมิใจมากที่ได้เห็นเขาเติบโตขึ้น แล้วก็ติดทีมชาติอย่างที่เขาตั้งใจ เหรียญนี้เป็นของเอเชียนะลูก และอีกหนึ่งเหรียญขอมอบให้กับอัญชันนะลูก ขอให้มีความสุขกับทุกสิ่งที่เรารักในทุกวันนะลูก เอเชียและอัญชันครับ อัจฉริยะพันจิ๋วนักดนตรีและนักตะกร้อของเราเอเชียและอัญชันครับ เอเชียเห็นเลยลูกอัญชันกันนั้นนะลูก
Super10 อัจฉริยะพันจิ๋วทุกวันเสาร์ 16:45 นาที
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ